เป็บซี่ไปเที่ยวไหนดีวันนี้หืมเป็บซี่ หืมไปเดินป่าไหม ไปเดินป่าธรรมชาติผาลาดเนาะวันนี้เนาะอ่าเราไปกัน อ๋อวันนี้เนาะไปเที่ยวเดินป่ากันเนาะเดินไหวไหมเนี่ยเป็บซี่หืม จะเดินไหวไหมเนี่ยเดินป่าธรรมชาติเนี่ยเอาลองไปดูลองไปดูเนาะ ตอนนี้เป็นเส้นทางหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เรากำลังจะไปเดินเส้นทางธรรมชาติเป็นการเดินป่านะครับที่ผาลาดนะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ด้านหลังละ ทางเข้า ที่จะเดินทาง นะครับเป็นทางป่านะครับเดินป่าเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรก็จะถึงวัดผาลาด ไปเป็บซี่เดินเรามาถึงละมาเรามาถึงทางเดินป่าธรรมชาติผาลาดละเป็บซี่เดินไปเลยนะครับเป็บซี่ เป็นการเดินป่าครั้งแรกของเป็บซี่ เป็บซี่เดินไปเป็บซี่ เดินไปเลยเดินไปเลย Pepsi จะขึ้นได้ไหมเนี่ย Pepsi หืม ขึ้นได้ไหมขึ้นไปขึ้นไป Pepsi ขึ้นไป ไปขึ้นไปเลย ขึ้นไป อ่ะ อ่ะเดิน Pepsi เดิน เดินไป Pepsi ไปเดินไป Pepsi อ่ะ Pepsi เดินมา ฮัลโหล <laughs> เดินต่อเดินต่อ เดินไปเลย เดินต่อไปเร็ว ฮัลโหล
Yeah, <laughs> so nice. Uh, enjoy. <laughs>
ฮัลโหล โอ้โหดูหน้าเราสิ โอ้โหหญ้าติดเต็มเลยเป็บซี่ เดี๋ยวต้องเอาหญ้าออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องหาที่พักไปขึ้นไปพักข้างบนมาเดี๋ยวหาที่เอาหญ้าออกก่อน หน้าเราอะ ลงไปเป็บซี่ลงได้ไหม ลงได้ไหม ทางลำบากหน่อยนะเป็บซี่ ทางชันหน่อยอ่าเดินไปลงไป เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้เนาะ หญ้าเต็มหน้าหมดละ ตกแล้ว ระวังตกนะลื่นนะ Pepsi มันลื่นนะ เรื่องตัวเห็นไหม ไม่ต้องกลัวหญ้าติดเต็มเลยเนี่ย เนี่ย หญ้าติดเต็มเลย อืม ไหวไหมเนี่ยเดินไหวไหมเป็บซี่ เดินไหวไหม ฮะ เดินไหวไหมเนี่ย Pepsi ระวังตกนะ Pepsi Pepsi ระวังตกนะเราเราระวังนะ ไม่นี่นั่งพักนี่ เออนั่งพักนี่ เดินไหวไหมครับพี่ พี่เดินไหวไหม นะ หมดแรงแล้วเนี่ย หมดแรง เป็บซี่หมดแรงพัก เป็บซี่นอนหมดสภาพเลยครับหมดแรงครับ เดินมาได้หนึ่งกิโลครับ เดินป่ามาได้หนึ่งกิโลหมดแรงแล้วครับยังเหลืออีกตั้งหนึ่งกิโล ตอนนี้เป็บซี่หมดแรงพักก่อน พักริมน้ำตก หมดสภาพเลยเป็บซี่เรา โอ้โห